สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องกระแสหลังเบิร์ดแฟนแตงโมเคลื่อนไหวด่าแหลกชาวเน็ตเม้นสนั่นเลือกทีมชัดฮือฮากันเลยทีเดียวเมื่อเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาออกมาเคลื่อนไหวแบบดุเดือดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สูญเสียแฟนสาวผ่านโพสต์ ไอ จี Story หลังจากมีการแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นเลือกข้างชัดเจนโดยเบิร์ดได้โพสต์ข้อความระบุว่าอุบัติเหตุพ่องมึงดีลองเป็นแม่มึงดีคอวยต่อมาทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้เอาโพสต์ดังกล่าวของหนุ่มเบิร์ดมาแชร์แล้วระบุว่าอยู่ๆเบิร์ดแฟนแตงโมก็ขึ้นแบบนี้สะดุ้งเฮือกเลยทั้งนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นบอกเข้าใจถึงความรู้สึกของเบิร์ดและส่งกำลังใจให้แฟนหนุ่มของดาราสาวผู้จากไปเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ